คำว่าเสียมพูดเบาๆก็เจ็บ เห็นทีเดียวยังเจ็บ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับคำว่าเสียมหรือสยามนะครับ ที่เป็นเหมือนคำที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก ไม่ว่าจะเห็นจะได้ยินที่ไหนเนี่ย พวกเขาก็จะออกอาการทุรนทุราย เหมือนผีร้ายที่โดนบทสวดทุกที จนทำให้พวกเขานะครับพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ชื่อนี้เนี่ยมันหายไปจากกำแพงวัดและประวัติศาสตร์ฉบับชนชาติเขมรนั่นแหละครับ และจากกรณีล่าสุดนะครับที่มีไกด์ชาวเขมรเนี่ยได้เปิดโลกกว้างยังต่างประเทศ แล้วก็ได้ไปชมงานศิลปะจากประเทศตัวเอง ที่เจ้าอาณานิคมขนไปแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์กิเม่ฝรั่งเศส และได้ไปเห็นอังกอร์ธมจำลองนะครับ ซึ่งทีแรกเขาเนี่ยก็ออกอาการตื่นเต้นก่อนที่จะกวาดสายตาชื่นชมไปรอบๆ แล้วมาจบอยู่ที่ป้ายกำกับที่อยู่ตรงหน้าตัวเอง แล้วทันใดนั้นนะครับ สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในฉับพลัน หันกลับหลังแล้วก็เดินหนีเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาไปเจอเข้ากับคำว่าเสียมที่มันชัดเจนพร้อมเน้นคำด้วยการขีดเส้นใต้อีกต่างหากนะครับ นั่นเท่ากับว่าผืนแผ่นดินปราสาทโบราณที่พวกเขาภูมิใจนักหนานั้น อดีตมันคือแผ่นดินสยาม อย่างที่ชาวบ้านชาวช่องเขาพูดจริงๆ แล้วมันก็ไม่เหมือนกับวิชาประวัติศาสตร์ฉบับที่ถูกต้องที่สุดในโลก ซึ่งประเทศกัมพูชาใช้สอนตัวเองมานะครับ ผมคิดว่าเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยคงไม่มีการเผยแพร่ในประเทศของพวกเขาเลยครับ แล้วพอได้เห็นผ่านตาในเน็ตก็จะคิดว่ามันเป็นหลักฐานปลอมที่พวกอาเซียมเนี่ยทำขึ้นมา เพราะว่าอยากเคลมอาณาจักรของพวกเขานะครับ แต่พอได้มาเห็นของจริงที่อยู่ในประเทศอดีตเจ้าอาณานิคม ในพิพิธภัณฑ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการช็อกอย่างที่เห็น แต่ถึงจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับ เชื่อแล้วแหละว่ามันมีอยู่จริง แต่ในเมื่อคนมันจะไม่ยอมรับ มันก็จะต้องหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองแหละครับ ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าแถจนสีข้างถลอก มันก็ต้องยอมถลอก ดีกว่าจะยอมรับง่ายๆครับว่าเคยเป็นเมืองขึ้นของพวกอาเซียม เราลองมาฟังครับว่าความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยคำว่าเสียมในป้ายกำกับตามแบบฉบับของชาวเขมรนั้น มันเป็นยังไง เริ่มจากแคปชั่นของผู้โพสต์ก่อนเลยนะครับ เขาเข้ามาพร้อมกับข้อความว่า เมื่อคุณไม่รู้ภาษาฝรั่งเศส และได้เห็นคำว่าสยามเอชเล คุณคิดว่ามันหมายถึงจังหวัดเสียม ซึ่งหมายถึงเสียมเรียบ หรือเสียมพ่ายแพ้ เลอบายองอนุสาวรีย์เขมรที่นครธมเสียมมาตราส่วน หนึ่งแปดเก้าเก้า เคปเอไฟลอต คุณรู้ความหมายของเสียมเรียบไหมภาษาเขมรแปลว่าโจรแพ้เสียมเรียบเป็นชื่อของจังหวัดกัมพูชาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่เก้าถึงสิบห้าเรียกว่ายโสธราปุระ ในสมัยอังจันถึงเจียพศ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงเรียกว่าเสียมเรียบชวนให้นึกถึงความพ่ายแพ้ของชาวสยามนะครับ อันนี้ก็ดูจะอธิบายแบบมีความรู้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าไปเอาชื่อเสียมเรียบมาจากไหนตอนศตวรรษที่เก้าเพราะจากการชำระประวัติศาสตร์นะครับเอามารวมกันทั้งสองประเทศแล้วเนี่ยเพิ่งจะพบชื่อนี้ในช่วงของปลายสมัยอยุธยานะครับแถวแถวประมาณยุคสมัยของพระเจ้าท้ายสระนี่เองนะครับแต่ก่อนเรียกว่าพระนครวัดนะครับอ่ะกลับเข้าประเด็นสรุปก็คือเจ้าของโพสต์เนี่ยบอกว่าคำว่าเสียมที่เห็นจริงๆแล้วนั้นมันต่อกับคำว่านครธมของบรรทัดบน ว่านครธมเสียมไม่ใช่คำโดดๆเพื่อบอกว่ามาจากประเทศสยาม ถึงแม้ว่าคำคำนี้นะครับจะเขียนด้วยการจัดกลางด้วยสวยงามเขียนด้วยตัวใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ขีดเส้นใต้ต่างจากบรรทัดบนอย่างสิ้นเชิงก็ตามนะครับ แล้วในช่องคอมเมนต์นะครับก็มีคนอธิบายร่ายยาวอีกโดยใจความสรุปเขาบอกว่า มันเป็นรูปจำลองที่ไทยสร้างมันคล้ายนครวัดแต่ด้านบนเนี่ยต่างกันแน่ใจเหรอว่าเป็นนครธมนครธมเป็นปราสาทบายนนี่มันแค่ตัวอย่างจำลองอย่ามาอ้างว่าเป็นของสยาม ความหมายในป้ายคือเลบายองเท่ากับบายนอนุสาวรีย์เขมรอังกอร์ธมสยามเอเชเลเดอร์ คือขนาดของสยามดังนั้นมันมีความหมายเต็มๆว่าปราสาทบายนคืออนุสาวรีย์เขมรนครธมสร้างร่วมกับสยามตามสเกลของสยามเท่านั้นเอง นครธมไม่ได้สร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แค่ปีที่สร้างงานจำลองเท่านั้น ไม่เห็นที่ฝรั่งเศสให้เครดิตเขมรตรงบรรทัดบนเหรอ ส่วนคำว่าสยามที่จารึกไว้ใต้ชื่อนั้นก็แค่แสดงว่าเป็นลายไทยไม่ได้แปลว่านครธมเป็นปราสาทของไทย โธ่ผมนะคนแถวนี้ผมรู้ดีนะอันไหนวัดไทยอันไหนวัดเขมรประมาณนี้นะครับ อีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเป็นอนุสาวรีย์เขมรชนะเสียมหรือเสียมเรียบที่ทำขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่บอกชนะนี่คือเพราะคำว่าขแมอยู่บนเสียมหรือเขาไปเอาคำว่าเรียบมาจากไหนมาต่อท้ายให้เป็นเสียมเรียบหรือสยามพ่ายได้ตามที่เขาบอกนะครับ แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่เขาเอามาช่วยกันแถช่วยกันเพื่อดันให้คำว่าสยามนั้นพ้นจากประเทศไทยคือนี่ครับคนนี้มาแนวไม่เถียงข้างๆคูๆนะครับคือใช่สยามที่อยู่บนป้ายคือไทยนั่นแหละแต่เห็นบรรทัดล่างไหม ก๊อปปี้เห็นไหมว่าเขาบอกชัดเจนเลยว่าไอ้พวกสยามน่ะก๊อปปี้บายนปราสาทนครธมนี้ไปจากเขมรของเรา โอ้โห นั่นมัน ตัวย่อยศเขาครับกัปตัน เอ ไฟลอส คือต่อให้เอาภาพนี้เนี่ยไปแปลใน Google บางทีโปรแกรมเนี่ยก็จะมองเห็นตัวห้อยด้านหลังเนี่ยเป็นตัว E นะครับทำให้กลายเป็นเคปที่แปลว่าแหลมไม่มีใครเลยนะครับที่จะมองว่ามันคือก๊อปปี้นอกจากชาวเขมรที่เขาถนัดเรื่องนี้นั่นแหละครับและนี่ก็เป็นสี่แนวคิดนะครับที่ชาวเขมรนั้นนำมาหลอกกันเองเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าคำว่าเสียมบนรูปจำลองปราสาทนั้นไม่ได้หมายความว่าปราสาทนั้นเคยเป็นของไทยเพื่อคงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรในจินตนาการของพวกเขาต่อไปนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าพวกเขาน่าจะไปคุยกันก่อนนะครับว่าสรุปแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่ความจริงมันไม่น่าจะมีหลากหลายทิศทางแบบนี้นะครับผมความจริงมันควรจะมีอย่างเดียวถ้าหากว่ามากันคนละแนวทางแบบนี้นะครับต่อให้มีหนึ่งในสี่ความคิดนี้มีอันนึงเป็นความจริงมันก็จะต้องมีคนโกหกถึงสามคนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าลองกลับไปคุยกันก่อนแล้วค่อยมาช่วยกันแถ ให้ไปในทิศทางเดียวกันอันนั้นน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็สงสัยว่าทำไมเวลาเขาเจออะไรที่มันไม่ตรงกับที่เขาเคยรู้มาก่อนเนี่ยทำไมเขาถึงไม่คิดไม่สงสัยตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบอย่างการหาข้อมูลจากหนังสือเล่มอื่นหรือว่า ประวัติศาสตร์ของประเทศอื่นเนี่ยมาเปรียบเทียบแล้วค่อยตัดสินว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกนะครับแต่กลับเลือกที่จะหาเหตุผลข้างๆคูๆมาหลอกตัวเองนะครับแล้วก็หลอกคนในประเทศตัวเองเนี่ยไปวันๆแบบนี้อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะออกนอกกำแพงได้สักทีนะครับท่านผู้ชม และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าในวันนี้นะครับทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ทฤษฎีไหนที่น่าเชื่อถือที่สุดลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ